กางเต็นท์ครั้งแรกที่ปากช่องนครราชสีมา เปิดคลิปมาเราก็อยู่บนรถเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ค่ะ กำลังมุ่งหน้าไปอำเภอปากช่องเป็นสถานที่ที่เราจะไปกางเต็นท์กันวันนี้ค่ะ วันนี้ออกจากบ้านประมาณ สิบเอ็ด โมง ใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านไปถึงสถานที่กางเต็นท์ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆค่ะ ระหว่างทางก็เลยมีเวลาพักช้อปปิ้งแล้วก็กินกาแฟกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่พรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ที่นี่มีเสื้อผ้าหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เราแวะร้านนี้กันค่ะ วันนี้เราได้เสื้อยืดไปทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ทุกคนได้คนละหนึ่งตัวพอดี ซึ่งเป็นเสื้อยืดที่ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ราคาอยู่ที่ประมาณตัวละร้อยนิดๆค่ะเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ
ซื้อเสื้อผ้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปแคมปิ้งกันค่ะ จริงๆขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ แต่ระหว่างทางขับรถเลยทางเลี้ยวค่ะ ก็เลยต้องอ้อมไปไกลนิดนึง ในที่สุดเราก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ที่ที่เราจะกางเต็นท์กันคืนนี้ค่ะที่นี่มีชื่อว่า
ที่
Wild Calling Farm Park ค่ะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่น่าจะเรียกอย่างนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตรงนี้บรรยากาศดีสุดๆ เพราะว่ารายล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ แล้วตรงกลางก็จะเป็นลานกางเต็นท์ตรงนี้มีลมแรงทั้งวันแล้วก็อากาศเย็นสบายมากๆ
ตรง
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือช่วยกันกางเต็นท์นะคะ ทุกคน เพราะว่าสมาชิกมาครบหมดแล้วใช้เวลากางเต็นท์รวมขนของทุกอย่างประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วค่ะ
ใช้
เพราะว่าทุกคนช่วยกัน ถึงจะเป็นครั้งแรกของการมากางเต็นท์ของเรา แต่เพื่อนๆที่มาด้วยไม่ใช่มือใหม่นะคะ เขากางเต็นท์เป็นกิจกรรมแล้วก็ไปมาหลายที่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราสบายใจได้เราจะเป็นการกางเต็นท์มือใหม่แต่ไม่ใหม่ค่ะ เพราะว่ามีพี่เลี้ยงหลายคนมาก ดูจากในคลิปนะคะ ทั้งหมดมีประมาณสัก สี่ห้า คนค่ะ ที่ช่วยกันกางเต็นท์อันเดียว และอีกส่วนหนึ่งก็ช่วยกันกาง tarp ที่อยู่ด้านหลังนะคะ tarp นี่ก็จะเป็นผ้าใบขนาดใหญ่ที่เอาไว้กันแดดกันลมแล้วก็กันฝน เพราะว่าเราก็จะนั่งทำกิจกรรมกันตรงนี้แล้วก็เอาไว้ทานข้าวกันค่ะทุกคน
ผล
และนี่คือหน้าตาเต็นท์ที่กางเสร็จแล้ว และข้างในมีที่นอนลมขนาดประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนี่แหละค่ะ แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ทุกคนดู ตัดภาพมาดูวิวสวยๆกันค่ะ อันนี้ก็คือสองสาวเข็นรถไปขนของมาอีกรอบนะคะ ส่วนเราก็จะขับรถไปเซเว่นอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าขามานี่ขับเลยเซเว่นไม่ได้แวะเลย ก็เลยคิดว่าจะออกไปซื้อขนมน้ำอัดลมแล้วก็พวกของทานเล่นมาเพิ่มเติมอีก แต่กับข้าวอย่างอื่นที่เป็นอาหารหลักทุกๆคนก็ต่างเตรียมมาหมดแล้วค่ะ วันนี้มีหลายเมนูด้วยกัน แต่เมนูแรกที่เราจะทำก็คือยำวุ้นเส้นโบราณ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนใช่ไหมคะทุกคน ณ เวลานี้ทุกคนเหนื่อยแล้วก็หิวมากๆ เพราะฉะนั้นยำวุ้นเส้นของเราก็เลยยำสองถาดใหญ่ๆไปเลยค่ะ มีแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดรู้สึกว่าแบบเผ็ดจะขายดีกว่าคนชอบกินเยอะกว่าค่ะทุกคนมาที่ภาพบรรยากาศในเต็นท์ก็คือดีมากๆ
ตัด
กว้างแล้วก็เย็นสบายค่ะตอนเช้ามาเราก็ทำอาหารง่ายๆ
ค่ะ
อย่างเช่นข้าวต้มแล้วก็ไข่ดาวไส้กรอกอะไรพวกนี้ค่ะ ก่อนกลับแน่นอนว่าเราก็ต้องเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปหาวิวสวยๆถ่ายกันนะคะ แต่ว่าที่นี่คือวิวสวยทุกที่ค่ะ หันมุมไหนคือสวยทั้งหมดเลยบอกว่ารูปที่ถ่ายไม่ต้องแต่งเลยก็ได้
จะ
เพราะว่ามันสวยจริงๆค่ะก่อนกลับเราก็จะแวะที่นี่ค่ะ
ก่อน
Today Moment เขาใหญ่ จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองลานหญ้าข้างหน้าแล้วก็บนดาดฟ้าก็มีที่ถ่ายรูปค่ะ นี่คือวิวที่ถ่ายจากชั้นสองนะคะ เห็นวิวภูเขาได้ชัดแล้วก็สวยมาก ที่นี่มัทฉะลาเต้อร่อยมาก ถ้าใครไปลองสั่งได้นะคะ สำหรับวันหยุดยาวนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ